เฮาไปหม่องแรกกันก่อนค่ะ ไปทางอุดรธานี ไปเบิ่งทางพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ประทานแจกันดอกบัวค่ะ ถวายแด่พระครูพิพัฒน์วิทยาคม หรือว่าหลวงพ่อเจริญ ฐานยุตโตค่ะ เจ้าคณะอำเภอหนองวัวซอฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดโนนสว่าง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี เนื่องในโอกาสที่พระคุณเจ้าเจริญอายุวัฒนมงคลครบ 62 ปีค่ะ ที่วิหารเฉลิมพระเกียรติวัดโนนสว่าง ตำบลหมากหญ้า อำเภอหนองวัวซอ อุดรธานีค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดให้นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เชิญแจกันดอกบัว ถวายแด่พระครูพิพัฒน์วิทยาคม เจ้าอาวาสวัดโนนสว่าง เนื่องในโอกาสที่เจริญอายุวัฒนมงคลครบ 62 ปี ซึ่งในโอกาสเจริญดังกล่าวค่ะ พระครูพิพัฒน์วิทยาคมและกะคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้จัดให้มีพิธีนะคะเจริญพระพุทธมนต์และกะบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทาน อุทิศถวายแด่บูรพาจารย์และกะบุพการี แล้วก็เปิดโอกาสให้คณะสงฆ์รวมไปถึงคณะศิษยานุศิษย์แสดงมุทิตาสักการะ พระครูพิพัฒน์วิทยาคม พระครูพิพัฒน์วิทยาคม หรือว่าหลวงพ่อเจริญฐานยุตโตค่ะ เพิ่นมีชื่อเดิมว่าเจริญสารักษ์ เกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2504 นะคะ อยู่ที่บ้านหนองวัวซอตำบลหมากหญ้าอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนี่แหละค่ะ
ค่ะ โดยปัจจุบันก็คือตำบลหนองวัวซอค่ะ โดยพระครูพิพัฒน์วิทยาคม โดยกำเนิดเกี่ยวพันเป็นลูกหลานของหลวงปู่บุญมาทิติเปโมเนาะค่ะ วัดสิริสารวัน บ้านโนนท่านอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 10 คน เป็นชาย 8 คน เป็นผู้หญิง 2 คน หลวงพ่อเป็นคนที่ 6 ค่ะ บรรพชาเป็นสามเณรอยู่วัดบุญญานุสรณ์อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี มีพระครูประสิทธิ์คณานุการเนาะค่ะ อดีตเจ้าคณะอำเภอหนองวัวซอธรรมยุตเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อตอนอายุ 20 ปีบริบูรณ์ ก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ อยู่วัดป่าสามัคคีอุปถัมภ์อำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคาย โดยมีพระครูสิริธรรมวัฒน์เป็นพระอุปัชฌาย์พระครูสุนทรนวกิจ วัดอรุณรังสีเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูวินัยกิติโสพลเป็นพระอนุสวนาจารย์ ได้ฉายาเด้อค่ะว่าถายุตโตเนาะค่ะได้รับพระราชทินานามเป็นพระครูพิพัฒน์พิทยาคม เมื่อปีพ.ศ.
2537 ปัจจุบันสิริอายุ 62 ปี 42 พรรษาค่ะ
ค่ะ รายการอีสานวันนี้ก็น้อมแสดงมุทิตาสักการะนะคะ กับพระครูเพิ่นพร้อมค่ะ
ค่ะ